ต้องบอกว่านี้ไม่เศร้านะ เพราะว่าคุณทำผิดคุณก็ต้องรับผิดนะคะ
อืม
กับกรณีที่ตำรวจนะคะไปบุกจับกลุ่มทุนจีนเทาคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
แก๊งสแกมเมอร์นั่นแหละ คือเขาหนีเข้ามาพักอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะคะ แบบผิดๆแบบเถื่อนๆ สุดท้ายพอตำรวจบุกจับก็เลยเกิดภาพแบบนี้ค่ะ
ตำรวจประตูใครเหมือนใครเหมือน ชูมืออยู่งานชูมืออยู่งาน
นี่ค่ะที่เห็นภาพนะเป็นนาทีที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามค่ะนำหมายศาลตรวจค้นที่หอพักแห่งหนึ่งย่านจอมทองกรุงเทพเลยเพราะสืบทราบมาว่าที่หอพักแห่งนี้มีชายชาวจีนทั้งหมดสามคนด้วยกัน
อืม
แอบเข้ามาพักอาศัยอยู่พอตำรวจเปิดประตูเข้าไปปุ๊บเจอผู้ต้องหาทั้งสามคนตามเป้าหมายจริงๆเลยนั่งกันอยู่ในห้องนะคะผู้ต้องหาเขาก็ให้การบอกว่าหลบหนีเข้ามาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่วันสิ้นปีแล้วสามสิบเอ็ดธันวาคมมาฉลองปีใหม่เหรอหรือยังไงเออนี่แหละค่ะโดยรับว่าก่อนหน้านี้เขาทำงานเกี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์
ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
แล้วต่อมาเนี่ยอย่างที่เรานำเสนอข่าวกันตลอดเนาะคือเขาก็มีการกวาดล้างพวกแก๊งสแกมเมอร์บางคน
ใช่ อุ๊ยหนีกัน
หอบหิ้วกระเป๋ากันออก่มา
ใช อืม
นะคะทางฝากฝั่งของเมียนมาก็กวาดล้างกัมพูชาก็กวาดล้างเขาก็เลยไม่รู้จะไปไหน
ค่ะ อืม
สุดท้ายก็เลยหลบหนีเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนี่แหละผ่านเข้ามาทางพื้นที่อำเภอแม่สอดที่จังหวัดตากส่วนข้อมูลต่างๆในโทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาบอกไม่เหลืออะไรเลย
ลบหมดเกลี้ยง
<laughs> ใช่เนื่องจากว่าระหว่างข้ามฝั่งมายังประเทศไทยอะค่ะเขาก็พยายามที่จะลบล้างประวัติใช่ไหมว่าตัวเองอะเป็นแก๊งสแกมเมอร์มีประวัติอาชญากรรมเดี๋ยวตำรวจจะไปเปิดเจอหลักฐานว่าเคยติดต่ออะไรไว้บ้างเขาก็เลยใช้วิธีการเปลี่ยนโทรศัพท์ค่ะแล้วก็เปลี่ยนซิมใหม่ทั้งหมดเพื่อเป็นการล้างข้อมูลแล้วก็ยากต่อการติดตามการมาพักที่นี่เนี่ยเพื่อก็เป็นการเตรียมเพื่อเดินทางไปยังประเทศที่สามต่อไปนะคะชุดจับกลุ่มก็เลยมีการคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนแต่คุณเข้ามาแบบผิดๆอ่ะก็ต้องมีการแจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยใบอนุญาตสิ้นสุดนะคะแล้วหลังจากนี้ก็ต้องมีการเตรียมผลักดันออกนอกประเทศต่อไปนะคะ
เออ อืม นั่นน่ะสิ อืม ค่ะ
ก็ต้องชื่นชมคุณตำรวจนะที่มีการกวาดล้างกันอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยผลมันก็ตกอยู่กับ
อืม ประชาชนคนไทย
ประชาชนคนไทยนะคะที่ต้องตกเป็นเหยื่อของแก๊งสแกมเมอร์กันนะคะ
อืม เพราะที่กัมพูชาแตกรังเนี่ย บางทีเขาก็มาหลบเข้ามาในประเทศเรา หรือบางทีอาจจะใช้เราเป็นทางผ่านไปประเทศต่อไป
ค่ะ
แต่ว่าไม่ว่าจะแบบไหนเนี่ย
อืม
ก็ไม่อยากต้อนรับทั้งนั้นเลยอะเออเพราะว่าคุณก็มาหลอกลวงคนไทย
จริงถูกต้อง
อะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ